สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ ชาแนลนะคะ ตอนนี้นะคะ ทาสีนะคะ เสร็จไปครึ่งหนึ่งแล้ว สีหมดนะคะ ห้องนี้ยังไม่ได้ทานะคะ <laughs> นะคะ ห้องนี้ยังไม่ทานะคะ ก็ตอนนี้พี่ตั้มนะคะ ก็กำลังจะติดม่านนะคะ ซื้อม่านตัวใหม่มาให้นะคะ ของบ้านคุณพ่อนะคะ เราก็เลือกลายและสีที่มันดูแบบว่าไม่จัดจ้านไม่อะไรเท่าไหร่เนาะ เอาน็อตไปหมดแล้ว ในตัวบ้านนะคะ ก็ยังไม่เสร็จนะคะ ยังขาดอีกน้อยเดียวนะคะ ตรงนี้นะคะ สีหมดก่อนเนาะ นี่นะคะ สีหมดก่อนนะคะ ใช่ใช่ เอาลายเข้ามาในบ้าน อันนี้เป็น เขาเรียกอะไรอะ ที่นอนเอามาให้พ่อก่อน เอามาให้พ่อนอนก่อนเนาะ นะคะ มันปรับระดับได้นะ ตัวนี้นะ นะคะ ให้นอนดูทีวีนะคะ อันนี้ผู้ใดดิ อันนี้ผู้ใดนี่ ผู้ใดนี่ เฮ็ดอุดุดอยู่ เด็กชายเจ้าคุณนะคะ <laughs> ตอนเด็กๆ นะคะ ตอนนี้พี่ตั้มก็กำลังติด ติดตั้งม่านให้คุณพ่อก่อนเนาะ
ตัวนุ่มๆ ตัวฟ้าก็เว้าเนาะเจ้ากะ
ก็เลยว่า
ว่าตัวนุ่มๆ มันว่าเอาตัวนุ่มๆ มาให้ง่อยเนี่ยเนาะ ซักไม่เลย ได้ซักไม่เลย
นี่แม่นบ่ถอดหัวนั้นเอาสะก่อน
บ่ ให้ได้ยากเลยวะ
บ่ ติดขามันสะก่อนหรือเปล่า
ได้ขาผมบ่นี่นะ
แน่ เด้น่ะ หรือมันจะ
โอ้ ขา เอาลงที่ขาคนแล้วเนาะ
ติดขาแล้วก็จะเอาไม้เกาะ
นี่นะครับ มันก็
ไปในทางซุน
เราดำเลย เราดำเลย
เบาหน่อยไหม
ห้องน้องเด็กเนี่ย
ครับ
ห้องเบิ่งห้อง
แล้วของมันปวดอีก มันยากฮะ ไปทีนี้มาฮอด ไปซักเอามาบ่
มันเลื่อนได้
เลื่อนได้ แล้วใส่ขามันพอบ่ โอ้ ขานั้นเนาะ ยังว่างง ยังบ่ซึ้ง ที่สิหนัก หนักกุ้งเมื่อนั่นเลยเนาะ ซึ้ง เนาะ ค่อยกินให้ กินกับพี่ให้พี่
ขี้ขี้เลย
ซึ่งคุณไม่กินกุ้งแล้วไปกินข้าวจี
เอ้านี่มีชื่อบ่
เสือได้ผมกิน
โอ้
อ๋ออันมัด
นะ
มันหัด
หยุม
เสือผมกิน
กินข้าวจีเอา
เออว่ากี้ก็กี้มันอยู่ มันบอกกินกุ้งกินกระปู
ฮะ เธอไป
ว่า
เรื่องจนไปกินจีข้าวจี
เสือว่ามันบอกเคยกินกุ้งกินปูทะเลว่าก็เลยว่าจี้กะจี้
เอาหมุนลง
โอ้
เออเขาไม่กินเยอะแล้วเขายังหุ้ง เขากินแต่ปลาหมึก
แล้วกินช้าง
ฮะเออกินช้างเหรอ
<laughs>
ไป ไม่มีกินกุ้ง
อ้าวลูกข่อยกะเห็นหน้าก็ขอแต่เงิน
โอ้ตลอดนี่คือนะ
อื้อนอนลุดเลยบ่
เอา เขาไม่ได้ขายโตเกียวนะ ว้าว นี่
ตัวมันคนเรียบร้อยแต่
เอาดิ โอ้ อยู่ซื้อไม่เป็นเนาะ
โอ้เขาฮัดไปเลย มันชื่นเขาฮัดเลย โอ้ โอเค ปึ๊บปึ๊บเนาะ ประตูเอ้าประตูมันบ่เจ๊เลยเนาะ
มีแจ๊บ
มันลุดเลยบ่นี่
มันล็อกก็ฮอนไม่ได้
โอ้
สั่งประตูก็ฮอนมีแก้เหอะ ประตูอลูมิเนียม ค่ะเป็นการติดบานประตูใหญ่ก่อนนะคะ โอ้สวยงามนะคะ
ก็เราก็ได้มา
ได้หมานก็เอาดิห้อยเอา แต่ นี่นะคะ ตัวใส่หน้าต่าง หน้าต่างน่ะ เอาเข้าไปห้องโพอันนึงข้างหน้านี่สาม นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พอลลี่ ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ